บริษัทกำลังจะเอาระบบเข้ามาเราควรทำอย่างไร จริง ๆ แล้วการที่บริษัทหรือองค์กรในการพัฒนาในการสร้างระบบ ถามว่าดีไหม มันก็มีข้อดี และมันก็ไม่ใช่บอกว่ามีข้อดีทั้งหมด บางครั้งมันอาจจะไม่ดีก็ได้ แต่ผมเชื่อมั่นว่าคนที่เป็นผู้บริหารคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เอาระบบเข้ามาเพราะหวังดีทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ว่าบางครั้งเราเองอาจจะต้องกลับมาตรวจสอบว่าระบบที่เราเอาเข้ามาเนี่ยมัน fit มัน match กับคนในองค์กรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่ผมแนะนำครับ คนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเวลาเราจะปรับเปลี่ยนหรือเราอยากเอาระบบอะไรเข้ามาเนี่ยแล้วเราอยากให้เขามีส่วนร่วม สิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับไปถามคืออาจจะต้องรับฟัง โดยเฉพาะคนที่เป็นในระดับ leader ในระดับหัวหน้า รับฟังเขาสักนิดหนึ่งว่าเขามีมุมมองเขามีความคิดยังไง ก่อนที่จะ announce ระบบเป็น official เป็นทางการ เราควรที่จะในการ demo ในการลองใช้ระบบมาสักพักหนึ่งเนาะเพื่อให้มั่นใจว่าไอ้ระบบตรงนี้มันทำให้กระบวนการการทำงานในองค์กรของเรามันไหล flow ไปได้ดีเนาะไม่ใช่แบบติดขัดติดขัดแบบไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆนะครับในการที่เราเองอาจจะต้องกลับมาเนาะระบบเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆผมยังยืนยันอย่างนั้นเพราะวันนี้ถ้าระบบที่ดีทุกอย่างมันจะไหล flow ได้ง่ายแต่ถ้าระบบไม่ดีสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอึดอัดติดขัดไปหมดเลยแล้วงานทุกหมดในองค์กรที่เป็นระบบในบ้านของเรามันก็จะเละและก็เฟะไปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ทั้งสองส่วนถ้าในแง่ของคนที่เป็นพนักงานเปิดใจลองเรียนรู้ผมว่าเราจะได้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับขอบคุณครับ